짜잔!
허니 브라이트 베이비.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ PB แล้วก็เพื่อนเกาหลีของเรา วันนี้นะคะบอกเลยว่าเรามีอะไรตื่นเต้นมาให้ fan ๆ คนไทยได้ดูกันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะแบบได้ยินหรือว่าเห็นกันมาเยอะเนอะว่าแฟนคลับส่วนใหญ่เนี่ยจะทำคาเฟ่ให้เหล่า idol เนอะแต่ขอบอกว่า คนไทยของเราก็มีเหมือนกันค่ะ ที่น่าตื่นเต้นก็คือตอนนี้นะคะที่เกาหลีเนี่ยมีการทำแฟนคาเฟ่ให้กับไบรท์ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่เพียงแค่ idol ที่ดังนะคะ บอกเลยว่าดาราไทยของเราก็มาดังที่เกาหลีไม่แพ้กันค่ะ เรานะคะได้ไปถ่ายที่คาเฟ่แล้วก็มีโฆษณาเล็กๆน้อยๆตามรถไฟใต้ดิน เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นไง แล้วขอบอกว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าที่แฟนคลับเกาหลีทำออกมาให้กันดูด้วยนะคะ Let's go ก่อนดูขอบอกกันนิดนึงนะคะว่าจินคยองของเราเนี่ยเป็นแฟนคลับของดาราไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปถ่ายมาให้เราดูค่ะ ว่ามีคาเฟ่ไหนแบบน่าไปบ้าง แล้วก็แฟนคลับจัดให้เป็นไงบ้าง ขอบอกว่าคาเฟ่ไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะคะ มีทั้งหมด 8 ที่ด้วยกันทั่วเกาหลี บอกเลยว่าสุดจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคาเฟ่เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
오늘은 한국 합정에서 열리는 브라잇 카페 생일 카페를 갈 예정입니다. 와!
엄청 신나네. 누구보다 신났어.
그러면 이거 먹어.
นึกไม่ออก ถ้าชีวิตฉันไม่ได้มีเธอป่านนี้จะไปยืนงงที่ตรงไหน นึกไม่ออก ทำไมมีเธอสักคนไม่รู้ว่าฉันจะรักใครได้ไง เธอคนนั้นที่ได้เจอเปลี่ยนชีวิตไปมากเลย อยากถามจริงๆเธอทำได้ไง
와 진 짜 대박이 다.
먹을 수 없 어요. 이렇 게 <laughs> 만들면 쿠키.
그리고 그거 알아요? 이런 생일 카페 쿠키 맛없는 거?
맞아요.
<laughs> 이런 쿠키 맛없는 거? 되게 맛있는 데가 별로 없어요, 이거.
맞아요. 맞 아요.
<laughs>
많 이 가봤어서.
그쵸?
많이 가봤죠.
그래요? 몇 군데 가봤어요, 저. 뭐예요, 이거는?
아니.
이거 뭐예요? 개인적으로 준비한 건가? 어.
어떻게 전주에서도 하지?
그분 전주도 와, 진짜.
아, 그분 간 거예요.
와.
전주에 사는 게 아니라?
와.
여기당 발견!
저희 가봤어요.
아, 여기?
저희 가봤어요. 홍대 버튼. 친구 따라갔어요. NCT 할 때.
<laughs>
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้
와.
ไม่รู้ว่า
아, 남편도 있어요.
저 라면 맛있어요. <laughs>
먹어봤어요?
그 계란맛.
어, 맞아요.
계란맛 먹어봤어요.
เพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจจะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ
오, 접시도 있
와,
일본 나와인데요?
일본 접시도 있어요. 대박이다.
와, 태국 연예인 <laughs> 최고다. 아, 광고.
아, 진짜 완전 idol 그거랑 똑같네요.
맞아요.
จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทาง มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญ แค่เพียงเธอมองมาที่ฉัน
어?
아,
피카츄도
비기씨에도 있어요? 대박이다.
ฉันไม่รู้นานเท่าไรที่ในใจฉันเหมือนเวลาหยุดไปฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้ไปต่อได้สักทีฉันก็รู้ต้องลืมต้องไม่จำแต่สมองมันจำอยู่ดีทั้งที่รู้อะไรควรจะทำแต่ทำไม่ได้ทุกที
같은 옷 이렇게 아니면 만들어요?
아,
와, 와.
와, 대박이다.
มีแต่ฉากเดิมๆทุกทีทุกทีซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่เคยมี love scene มีแต่ sad scenes อะไรวะเรื่องนี้รับบทคนแพ้ทุกทีทุกทีซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่เคยมี love scene
빅이슈다. 아까 산 거. <laughs> 다 품절됐어요. 아무것도 못 받았어요.
알아요.
다 품절돼서 아무것도 못 받았어요.
그냥 컵홀더만. 짜잔! เป็นไงบ้างคะทุกคนบอกเลยว่าเยอะมากๆ คือตอนแรกเห็นในวิดีโอก็รู้สึกว่าเยอะแล้ว แต่คือไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
이게 너무 귀여워요.
맞아요.
So cute.
이거 진짜 귀여워요. 저는 이거 좋아요.
비비 이거 아까부터 탐내고 있어요. <laughs> 이게 부산? 네, 여기 그래서 부산.
오, 대박이에요.
이게 부산에서 가져온 컵홀더라고.
대박이에요.
이거는 전주. 이게 전주에서. 와, 진짜 멋있다. 근데
맞아요.
열정이 대단하신 것 같아요. 아, 이게 진짜 귀여워요.
진짜 귀여워요.
한국에서 돌 때 이렇게 돌잡이를 하거든요. 이렇게 음식이랑 이런 거 넣고 그거를 아기 때 사진으로 만든 거. K 패치. 진짜 귀여운 것 같아요, 이거.
<laughs>
이거 그거잖아요. 오리지널 티켓. Have a bright day. 오케이, 오케이.
이 사진.
진짜 좋아하는데. 너무 잘생겼어.
와, 너무 잘생겼어요.
꾸미는 거. 이렇게.
오.
따란딴. 귀엽네요, 이것도. 따라, 이거 왜 안 붙어 있어요?
이거는 스티커 따로 맞아요.
아, 이거 떼라고! 아, 역시.
뭐 영수증.
영수증 이게 귀엽다고요, 아주. 이런 게 나와요. 해시태그 Happy Level Up Day Bright. 빛나는 Bright Day.
빛나는.
Honey Bright Baby.
Honey도 있는데 baby도 있어요.
아, Honey Bright Baby.
<laughs>
사람들 보고 얜 누구지? 이러고 <laughs> 오, 신기하다 이러면서 잘생겼네 이렇게 하는 거죠 이제.
네, 검색하세요.
아, 맞아.
<laughs>
이러고 보는 거죠 이제. 또 되게 신기해요. 근데
네, 맞아요.
난 빅이슈까지 광고를 할 줄 몰랐어 진짜로. 대박인 것 같아.
เย้ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนเป็นไงบ้างเอ่ยกับการที่จินคยองเนี่ยพาพวกเราไปทัวร์คาเฟ่ที่แฟนคลับทำให้ไบรท์เนอะแล้วก็ไปดูพวกตามสถานีรถใต้ดินเนอะว่ามีแบบเขาทำแบบ advertisement อะไรให้บ้าง บอกเลยว่าเห็นแล้วรู้สึกแบบปลื้มแล้วก็ประทับใจมากที่แบบเนอะอย่างน้อยแบบ ปกติแล้วคนไทยเราก็แบบชื่นชอบ idol หรือว่าดาราเกาหลีกัน แต่ว่าจริงๆแล้วคนเกาหลีก็ชอบดาราไทยของเราเหมือนกันเนอะก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยตื่นเต้นมากเลย แล้วก็มีการทำแบบคาเฟ่อะไรอย่างนี้ให้ด้วยรู้สึกว่าแบบประทับใจ อย่างน้อยถ้าสมมุติว่ามีคาเฟ่ของดาราคนอื่นๆของคนไทยอีกเนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปดูกันเหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้มีการแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย